เฮ็ดเนี่ย ยามมื้อแลงก็แนมเบิ่ง
ยามเบิ่งคือตอนเย็น
แลงยามมื้อเช้า
เอาไป
แล้ว
แม่น เดี๋ยวเวียกเดี๋ยวงานเนาะหน้านี้มันหน้าเวียกหน้างานต่างคนต่างยากไปสิมานั่งเบิ่งแต่โทรศัพท์อยู่หั่น สูงอยู่เด้อครับผมพี่น้องลงจากสิบล้อก่อน จริงปิงเลย เดี๋ยวบ่หลายหรอกอดเอาอดเอา มันแดดแห้งเด้อครับผมพี่น้องขึ้นมาถึงนี้ คนงานก็แทบบ่ไหวกันแล้ว เอาแต่เช้าก็จะเต็มรถสิบล้อครับ มันอีขาว มันเก้าเดือนครับผมมันบ่ถึงขวบ นี่แหละครับผมเบิ่งวิธี ขึ้นสิบล้อ สิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับผมไปเบิ่งมันใหญ่ มันเลยขวบ อยู่พูนครับผม ถ้าติดตามชมน้องกันครับ มาหอดมันหัวใหญ่แล้วครับผมพี่น้อง พาส้มหลายๆแปลงครับผมกู้ไก่กัน กู้มันเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เจ้าหนึ่งใส่สิบล้อ เจ้านี่ใส่รถปิกอัพไปไวมาไวครับผม ขึ้นเต็มไว้อีกต่างหาก มันหัวใหญ่ ต่างกันเด้อครับผมกับบังหัน เบิ่งหัวมันครับ อันนี้มันเลยขวบ โอ้ยนี่แม่ คักแถววะ บักใหญ่บักยาวเลย หัวใหญ่หัวยาว หัวมันไม่ธรรมดา ผ้าส้ม ยุกยุกร่อง ยุกร่องมันครับผมนี่ อยู่ในบ้านนี่แหละครับผมบ้านเดียวกับแอดมินนี่แหละครับ ฝีมือกับมู นี่ผู้เดียวนี่ครับผม ยุกร่องมัน มาแมันเอาเสียกมาขึง สวยงามสวยงามครับผม ใส่รถสมยกครับ รถสมแบบนี้นะครับผมยกร่องมัน เที่ยวที่สาม สามเที่ยวนี้เนาะ เที่ยวที่สาม เที่ยวที่สามของวันนี้ครับผม เมื่อวานในสามเที่ยวบ่ สี่บ่มื้อนี้ก็เอาสี่กันนี่ เดี๋ยวแต่สถานการณ์ติ
ฝนบ่ตกกะ คันได้จะได้ก็เอา
เมื่อวานตกบ่เมื่อวานนี่
ตกก็
ตกพอดีไล่นี่บ่ มันหัวใหญ่มันก็ขึ้นเต็มไว้ครับผมพี่น้อง แปลงเก่าเด้อครับผมแปลงผมมาถ่ายถ้ำลงไปละมื้อเช้านี้ นี่ครับผม มันหัวใหญ่หัวใหญ่ๆ ขึ้นแป๊บเดียวจะเต็มละ ใหญ่แห้งครับ เพราะงั้นไปหอดรถสมจอดอยู่หันก็จะเต็มโน่นนี่ มีข้างเดียวเนาะ แม่นบ่
สองทางมันก็เต็มไว้คนเพราะว่ามันบ่ได้ง่าย
อันนี้เขาเก็บกองข้างเดียวเนาะ นี่ครับผมเก็บกองข้างเดียว คันเอาสองเอาเก็บสองข้างก็จะพอกระเทือนเนาะ
มันคนหน่อยแล้วพูดอันเด้อซ้ำนี่
บ่ บ่ต้องบ่ต้องฟ้าวหรอก <laughs> เฮ็ดของเจ้าของหรอก ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเอาส่ำแห้งเฮา อืม เอาตามแห้งเฮาน่ะ อย่าลืมว่าร่างกายมันล้าไปทางหน้าเด้ หนักอยู่มือแรกมือที่สองมาแผ่วลงแผ่วลงในบัดนี้
เต็มดอก
อืม
แต่มือสองมามันก็กำลังมันก็
กำลังมันจะอ่อนลงอ่อนลง เจอของหนักอยู่ตลอดนี่แล้วเบิ่งที่หัวมัน
สามมือที่สี่มากอะ
<laughs> มันหมูหน่อย
เบิ่งดู
<laughs> อืม ติดหนักติดหนักอยู่คู่มือติ กำลังมันก็ถอยตัว หัวใหญ่คัก
ไปสิเฮ็ดจังไดเนาะ
<laughs>
โอ้ยมันก็บ่เลี้ยงบ่ได้เนาะ
บ่ต้องมาเลี้ยงแล้วมันหัวใหญ่ มันสั่นแหม มันจะพาหมูหงุย มันขวบกลัว
หาบ่มีเด้
แปลงแปลงนั่น แปลงนั่นงั้นเก่าเดือนนึงนั่นบ่ทันได้ถึงขวบ แต่ว่าก็หัวงามอยู่มันเป็นดินทรายดินบ่คือกันเด้อครับผม ให้ติดกันแต่ว่าดินบ่คือกัน มาโซนทั้งพี่ดินสิออกแดงๆดินดงครับ คนงานแปลงนั่นจังไดก็พากันออกพอออกปุ๊บแดดแดดก็ออกนำ เขาคนเข้าห่มแดดไอ้ก็เข้าห่มนำ คนออกทำงานแดดก็ออกมานำคือกัน <laughs> เอาการเด้อครับผมแดดมาเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย
ใส่ขวดนี่เดี๋ยวกูสับ
ควรสับปติ ไปแปลงนั่นจะไปไร่สดจักประมาณสิบนาทีก็พอละมั้ง สิบห้านาทีคนบ่เบิ่งดอกแต่ว่าตอนนี้ ไร่สดแต่ว่า ช่วงเย็นพุ่นน่ะคนสิเบิ่งตอนนี้คนยากอยู่เด้
คนปลาหลายบ่
หลายแต่ว่าน้ำน้ำเขาเจ้าบ่ออก
ปลาตัวละสิบโลมีบ่
เห็นตัวใหญ่ ตอนนั้นเขาเจ้าสั่งขายปลานวลจันทร์สามโลเจ็ด ร้อยหกสิบบาท พอซื้อดิ ยังว่าอันโอ้ยแต่บ่ต้องไปนั่นหรอก บ่ต้องไปตึกแหให้มันเมีย
เดี๋ยวเมียไปซื้อเอารถ
แม่นไปซื้อเอาเลย โลละห้าสิบบาทโลละหกสิบบาทเขาเจ้าขาย สดสดเลยเอาขึ้นมาจากอันสลุงเขาเจ้าก็มาเทลงรถ คนก็ลุ่มแล้วผู้เฒ่า ลุ่มซื้อ ลงปลาการกุศลบ้านหัวโจด มันหัวใหญ่ มือนก็เสร็จหรอกครับผมยังบ่หลายเอาตั้งผุนกวางไปผุนตัวนี้
ยัง จักสิแล้วบ่แล้วมื้ออื่น
แม่นบ่
ตัวมันลำมันก็บ่ทันตัดอยู่
อ๋ออันนั้นก็แม่นบ่นั่น
แม่นเด้อนั่นน่ะ
โอ้ ว่าน่ะตัดลำก็มีเด้อครับผมฮอดป้าอ้อยแม่นบ่ แดนกันก็ป้าอ้อยโอ้ย อีกสองมือสองมือก็จักสิเสร็จบ่เสร็จ นึกว่ามันสุดนี่ พุ่นเด้อครับผมพี่น้องติดกับปลาอ้อยพุ่นครับ พุ่นนะ อีกสองมือบ่เสร็จ บ่เสร็จหรอก แห้งก็ตกไปเรื่อยๆ
บ่ตกจังไดแต่ ฟันมันมีดก็บ่เข้าหรอก หมายของหนักอยู่นี่
มีดก็บ่เข้าแล้วติ <laughs>
มีดก็บ่เข้าบ่ได้ฝนมีด
ขึ้นมันหัวใหญ่หัวโต มันหัวใหญ่ครับผม มื้อนี้พาเบิงสองล้านโอ้สองสองไห้สองแปลงครับ แปลงหนึ่งขึ้นสิบล้อ แปลงขึ้นสิบล้ออยู่ทางผุนครับผมใกล้จะเสร็จคือกัน แต่ว่าทางนี้หัวใหญ่เด้อครับผม ธุรกิจครอบครัวครับผมบ่ได้จ้างคนงานเฮ็ดเฉพาะครอบครัวเจ้าของ โอเคครับผมพี่น้องขอยุติการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้เด้อครับผมขอบคุณในหลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอบคุณในหลายสวัสดีครับ